สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คนะครับในช่องของมีมาร์ควันนี้มาร์คว่างอยู่กับบ้านวันนี้จะเก็บห้องแล้วนะทุกคนหลังจากที่นอนแบบเหมือนนอนในห้องเก็บของอะมาหลายอาทิตย์ละ โอเคเดี๋ยวมาจะให้ดูความเละเทะของห้องก่อนว่ามันโสโครกขนาดไหนนะครับคือ มีแต่เวลาทำงานไม่มีเวลาที่จะเก็บห้องเลยโอเคเดี๋ยวมาจะถ่ายห้องให้ดูว่ามันเละขนาดไหนแล้วมาร์คจะทำเตียงใหม่ด้วยไม่ใช่ทำเตียงใหม่ดิมาร์คจะ หาอะไรมายกให้มันสูงขึ้นเพราะว่าตอนนี้มาร์คนอนกับพื้นอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวมาร์คถ่ายให้ดูว่ามันเละเทะขนาดไหน ขั้นแรกให้ดูกีตาร์ก่อนเลยครับ กีตาร์เนี่ยมี3ตัวแต่อันนี้เป็นกระเป๋าเพราะว่าเอากีตาร์ไปซ่อมตัวหนึ่งก็ แล้วก็ พามาโต๊ะคอมโต๊ะคอมนี่ก็คือไม่ได้ตัดต่อที่คอมเลยครับตอนนี้ คือใช้มือถือตัดต่ออย่างเดียวเลยแล้วก็มี หมวก เวลาออกงานเวลาออกกองอะไรเงี้ย มีเหรียญ เนี่ย ได้ปอกผมยังเอามาแขวนอะแล้วก็เนี่ยที่ติดหน้าอก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะไม่ได้ออกเข้าป่า โต๊ะคอมก็คือเละเทะมากกระโปรงกระเป๋ากล้อง นี้เพิ่งเอามาวางนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมาเช็ด แล้วคราวนี้ก็จะนอน เละเทะมากดูพื้น แบบฝุ่นเยอะมากครับ ที่นอน ก็ เละเทะ เป็นครั้งแรกที่เปิดห้องนอนเลยเนี่ย อันนี้หมอนเพิ่งสั่งมาแล้วคราวนี้ปลอกหมอนยังไม่มีก็เลยเอาเสื้อใส่ก่อน มันก็เป็นปลอกหมอนได้เป็นอีกอันหนึ่ง เท่ไป โอเคเดี๋ยวขั้นแรกมาขออนุญาตรื้อห้องก่อนนะครับทุกคน รื้อแล้วก็กวาด แล้วก็ จัดใหม่ดีๆ โอเคเดี๋ยวติดตามชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยแล้วกันไปลุย โอเคครับทุกคนเก็บของออกมาหมดแล้ว ทำไมห้องมาร์คของมันเยอะจังวะ นี่คือเอาออกมาทุกอย่างเลย ก็จะมีสายนี่เป็นสายเคเบิล สายสัญญาณที่จะไปเปิดทีวี แล้วก็ ปลั๊กอันนี้ ดึงมาจากข้างนอกไปเสียบสปอตไลท์ข้างนอกตรงนู้นเห็นไหมครับอันนี้สปอตไลท์ตรงนู้นเอาไว้ส่องในเล้าเป็ดแต่เดี๋ยวจะเอาออก อันนี้ก็จะเป็นที่แขวนกีตาร์ละนี่ที่แขวนของ ไปเดี๋ยวมาร์กจะกวาดออกก่อนกวาดแล้วถูก่อน โอ้ตอนนี้กลิ่นฟุ้งมากอ่ะ กลิ่นฝุ่น จากที่ เก็บกวาดห้องเสร็จแล้ว พอดีมามีไม้พาเลทเก่า ที่มาขัดเอาไว้เดี๋ยวจะเอาเนี้ยไปทำเป็นเตียง เอาไป turn ทำเป็นเตียง นี่แล้วนี่เหลือเดี๋ยวจะไปทำเป็น ชั้นวางต้นไม้โอเคเดี๋ยวมาขนเข้าไปเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มีเตียงของตัวเองแล้ว สูงขึ้นมาประมาณ25เซนครับ ก็ ดีกว่านอนพื้นครับแล้วก็เมื่อกี้ลองนอนดูแล้วมันรู้สึก โล่งๆกว่าเดิม แล้วก็ที่นอนก็ยังเป็นยางพาราอยู่ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ยังไม่มีทุน ส่วน ไอ้ตรงนี้เราก็ใช้เป็นผ้านวมพับไปก่อน ที่ใช้ผ้านวมคือมันนุ่ม เพราะว่ายางพารามันก็ค่อนข้างที่จะแข็ง เดี๋ยวรอมีตังก่อนขอเปลี่ยนที่นอน โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนขนของเข้าเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยืดเยื้อเพราะว่า ยังเยอะเลยต้องเช็ดเช็ดถูๆก่อน แล้วก็มาดูตอนที่ ทำห้องเสร็จเลยแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเช็ดกวาดมันซะก่อน เดี๋ยวคลิปจะยืดยาว ฝุ่นเกาะอีกแล้ว โอเคครับผม เรียบร้อยครับทุกคนเสร็จแล้วหลังจากผ่านมาประมาณ2 ชั่วโมง โอเคนะเดี๋ยวเรามาถ่ายทีละโซน อันนี้เป็นเตียงนอน ในที่สุดก็มีเตียงกับเขาสักที เป็นไม้พาเลต แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคอมโต๊ะทำงานนะครับ ก็ มันก็มีหลายอย่างที่ต้องวาง อันนี้คือ มันก็จะยังจะรกๆอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ก็จัดให้เป็นระเบียบก็จะมี ชุดแต่งตัว เป็นพวกครีมพวกอะไรอย่างนี้ กระเป๋าตังค์โอเคไว้ตรงนี้ แต่ตังค์ไม่มีหรอกมีแต่บัตร ก็กล้อง ตรงนู้นก็เป็นที่เก็บเงิน ก็จะมีแค่นี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเล็กน้อยพวกปากกงปากกาพวกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวถ้ามันดูรู้สึกแน่นก็เดี๋ยวจะยกออก ตรงนี้เอาไว้ วางพัดลม เพราะว่าห้องมามันเพดานเตี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวจะวางพัดลมตรงนี้เป่าเลยเป่าใกล้ๆ กีตาร์อยู่เหมือนเดิม เพราะว่า ทำที่แขวนไว้ที่เดิม ปลั๊กไฟทำเป็นระเบียบขึ้นซ่อนเอาไว้ตรงนี้ ครับก็เดี๋ยวอันนี้เป็นขาตั้งกล้องเดี๋ยวยังไงก็ต้องเก็บเดี๋ยวต้องเก็บไว้ละเพราะว่าตั้งกล้องถ่ายเมื่อกี้ โอเคเก้าอี้ก็ใช้เก้าอี้เดิมไปก่อนแล้วก็มีหมอนเอามาไว้นั่งทับเพราะว่าเก้าอี้มันต่ำ และอีกอย่างคือมันไม้มันหัก ไม้มันเปราะ ก็เลยเอาหมอนมาไว้นั่งมันจะได้นุ่มๆอีกสักหน่อย ส่วนข้างในตรงนู้นจะเป็น กล่อง เก็บพวกอะไรอะพวกสคริปต์พวกโปสเตอร์คอนเสิร์ตที่มาร์คเคยจัดมานะครับ ก็มีแค่นี้ มันอาจจะดูรกๆเพราะว่าห้องมันเล็กเนาะ แค่ จากนี่ถึงนี่190เซนแล้วก็จากนี่ถึงนี่120เอ้ย225ครับ แค่นั้นเองมันก็เลยที่จริงห้องเนี้ยเขาจะทำเป็นห้องครัว ก็เลย ไม่อยากให้ครัวมันอยู่ในบ้านเนาะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะเข้าก็เลย ขอปิดตรงนี้ทำเป็นห้องนอนไปเลย ก็เลยได้ห้องนอน มาเหมือนกันแต่เป็นห้องนอนขนาดเล็ก โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ถ้าดูออกไปข้างนอกก็จะเป็น ที่มาร์คเพาะต้นไม้เอาไว้แล้วก็ล้อเป็ด แต่ข้อเสียคือ ห้องมาร์กกลางวันอะกลิ่นขี้เป็ดก็จะมีหน่อยพอตกตอนเย็นแล้วก็จะฉีดให้ปรับอากาศ จะได้หอมๆ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไม่มีคลิปลงก็ถ่ายไปอย่างนั้นแหละครับ ถ้าใครผ่านมาเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยละกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ รู้สึกมีพื้นที่ กว้าง ขึ้นมาบ้าง เผื่อวันนึงอยากจะลงมานอนข้างล่างจะได้มีที่นอน <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ